กองหน้าสุดอันตราย ยิงขวาตุ้มหาย ยิงซ้ายตุ้มรู้เรื่อง กระโดดทีเป็นจิงโจ้ ฝ่ายตรงข้ามร้องโอ้โห นี่เชฟเชนโก้เหรอจ๊ะ <laughs> ยินรัวจัด นี่ครับทุกคนฮะ เชฟจางโก้ เชฟโรเล็ก เชฟกระทะเหล็กมาแล้ว นะครับ มากับสไตล์ goal poacher ฮะ boost เป็น นี่ครับ striker เลยนะครับตามนี้เลย สูตรการอัพเดี๋ยวเอาให้ดู โอเคไหม อย่างแรกครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดใจ ฝากกดแชร์แล้วก็กด save ให้กันก่อนนะครับ โอเคนะจ๊ะ ไปครับผม นี่ครับ ผมเอาแบบเป็นโค้ชใหม่นะ โค้ชชาบี้เลยนะเพื่อน เชฟโก้ฮะ เอาก่อนเลย shooting แปดครับ ลูบขึ้นสิบซิกแซกสิบลงเท้าห้าแล้วก็เอ้ย shooting แปดลูกกลวยสิบซิกแซกสิบลงเท้าห้าแล้วก็ลูบขึ้นหกนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้จะเน้นเป็นเรื่องการครองบอลมาด้วยนะครับ ผมว่ากองหน้าเรื่องการครองบอลมันขายไม่ได้เว้ยเราแทงหลุดแล้วก็จริงอะนะ แต่แบบมันก็มีจังหวะแบบที่เราสมมติเราแตะไปแล้วเรายิงก็เลยนะแต่คือบางจังหวะช่วง patch เนี้ยผมว่ากองหลังอะเขามาถึงเราค่อนข้างไวครับผม เราควรจะมีการครองบอลที่ดีบ้างครับคอยแบบหักดึงหลอกดึงซ้ายดึงขวาถูกไหมนะครับ เลยอัพมาเป็นสูตรนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็มากับ skill พิเศษถึงสอง skill นะครับผมอาร์มิโน finishing กับ burst นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าฟรีอยู่แล้วสำหรับเซเชนโก้นะส่วนใครถามว่ามีร่างเก่าแล้วควรล่าร่างใหม่ไหมครับพี่ ผมพูดตรงๆเลยคือบอกว่าเลยว่าตามใจ นะครับ ตามใจ แต่ถ้างบไม่เยอะครับ ไม่ล่าก็ได้ครับ ตัวเก่าก็เก่งอยู่แล้วครับพูดได้ตรงๆเลยนะครับผมโอเคไหม นะครับ นี่ครับผม แล้วก็มาฮะ เรามาพูดถึงค่าพลังกัน หาช่อง เก้าสิบสี่ นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ แปดสิบแปด นะครับผม finishing เก้าสิบสาม นะฮะ แต่เชฟยิงคมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง ยิงหลอดม่วงที่เป็นหายอ่ะ แม่งยิงโหดชิบหาย นะครับ แล้วเชฟนะครับเป็นตัวหนึ่งที่โดดสูงมากๆ แล้วก็โหม่งดีมากๆด้วยนะครับผม heading แปดสิบสอง นะ นี่ครับ แล้วลูกฟรีคิก แปดสิบห้า ลูกปั่นโค้ง แปดสิบสอง นะครับ speed เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบห้า นะฮะ จริงๆมันเยอะกว่านี้อีกนะ ผมเลย drop ลงมาไปช่วยเรื่องการครองบอลนะครับ power kick เก้าสิบเอ็ด นะครับ jump เก้าสิบ เนี่ย มันโดดเป็นจิงโจ้อะของจริงอะแล้วก็คือโขกมันๆครับเพื่อน ความแข็ง แปดสิบหก ฮะความแข็งก็มีนะครับสำหรับชื่อเชฟนะ balance แปดสิบสอง และ stamina แปดสิบสาม นะครับผม เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นกองหน้าที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และสองเท้าด้วยนะครับสำหรับเชฟเชนโก้นะเพื่อน โอเคป่ะ skill ก็ถือว่ากักเยอะ ผมบอกเลยว่ากักเยอะ skill นะครับ เราควรแบบมีแบบ skill ไว้เติมรอแล้วนะ นี่ครับผม skill เขามี automatic finishing นะ first time shot head ดง heading นะครับผม skill โหม่งนะ long range curler long range shooting นะครับ การยิงไกลนะครับผม การไซอ้อยก็มีนะฮะ rising shot การยิงไกลก็มีนะครับ phenomenal finishing แล้วก็ acceleration burst นะครับผม skill สมควรเพิ่มสำหรับผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ double touch